สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สองเดือนสอง อ่าวันศุกร์เนาะจ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลฮั่งเส็งของมื้อวานจ้า วันที่หนึ่ง สำหรับวันที่หนึ่งนี่รอบเช้ากับรอบบ่ายคือสองศูนย์สามศูนย์เนาะจ้าแอดจอยให้สามสามสองสองเนาะติดเบิ้ล สำหรับผลจ้า รอบเช้านี้พลาดไปมันจะพ้นออก สี่ห้าหกจ้า สองตัวหลังออกสี่เก้า สำหรับ รอบเช้าของเฮาผ่านไปสำหรับรอบบ่ายสามกับสองพ้นจ้าหกสองหนึ่ง อ่าสองหนึ่งก็จับคู่เสียดไปอีกเนาะจ้าจับคู่เสียดสองศูนย์ก็เสียดสองสองก็เสียดเนาะจ้าสองเจ็ดสองห้าสองแปดสองสี่มาสองหนึ่งเข่าเด่นสองวิ่งรูดสองสำหรับรอบบ่าย อ่าไซวิ่งไซลูดถ้านำไปวิ่งไปลูดนี่แค่ได้แค่รอบบ่ายจะสองหนึ่งบนจ้าล่างหนึ่งสี่พลาดไปจ้า อ่ะฝากตามต่อละกันเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของแนวทางของเฮามื้อนี้สิ มาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้อ่ะแอดจอยจัดให้อีกสูตรหนึ่งจ้าเพราะว่าสูตรเดิมสูตรเก่านี่แนวทางบ่ค่อยมาตามสูตรเนาะจ้าก็พักๆสูตรเก่าไว้ก่อนละกันเนาะ สำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ ฮั่งเส็งรอบเช้าให้เด่นวิ่งรูดรูดอยู่ที่ เก้าและห้าจ้า ฮั่งเส็งช่วงนี้ยังจับทางยากเด้อจ้าพี่น้อง เอฟ ซี จะพักๆไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้า แนวทางบ่ค่อยมาตามสูตรเนาะจ้าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งเนาะจ้าอ่ะมื้อนี้จัดให้อีกสูตรหนึ่งจ้าสูตรสำรอง ขอให้ปังๆละกันจะจับคู่เด่นเก้าวิ่งรูดเก้ารอบเช้าจ้ามีเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจ้ะ คู่เด่นห้าเก้า สำหรับรอบบ่ายเจ็ดห้าวิ่งลูดจ้า เสาบ่ายหาศูนย์ โอ้โหเมื่อวานติดเบิดเนาะติดเบิ่นเบิ่นยังบ่มาเนาะจ้ะ สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดรอบบ่ายจับคู่เจ็ดแปด เจ็ดแปดตามด้วยเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจ้ะ อ่านี่คือรอบบ่าย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า สาม สำหรับรอบบ่ายเขาเน้นอยู่ที่ห้าแปดห้าเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด เก้าสองเก้าศูนย์ แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่สองเดือนสองมือนี่ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดอันนี้ก็ลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้นอกจากฐานแนวทางผ่านบ่อยๆก็ พักๆไว้ก่อนนะจะรอให้แนวทางมาตามสูตรจังคอยมาลุยกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้ามือนี้ก็ขอให้ปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่น้อง เอฟ ซี นิดนึงนอกจากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามนอกจากผิดพลาดประกันได้กะกับขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยนอกจากสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า